พ่อก็ต้อง
อ้าว
สวัสดีค่ะ มามา มาพบกันอีกแล้วจ้า วันนี้ กับเมนู ไส้ขอดกำลังทำไส้ขอดนะคะ หลังจากเลิกงานมาไม่รู้จะกินข้าวเย็นกับอะไรดี ก็เลยแวะตลาด เห็นไส้ขมก็เลยเอามาทำไส้ขอด เดี๋ยวจะตุ๋นนะคะ ตอนนี้กำลังทำค่ะ นี่คือไส้ขอดที่เราขอดนะคะ จะพาดูนะคะ เราล้างไส้อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราล้างหมดแล้วค่ะ ล้างควักมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาขอดขอดขอดเสร็จแล้วเราก็ไปตุ๋นให้มันเปื่อย นี่ค่ะ
วิธีทำ
วิธีทำค่ะ
ขอดไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ค่ะ ขอดไปเรื่อยๆ เราก็ไปตุ๋น
แล้วก็ตุ๋นแล้วก็เอามาทำยังไง
ใช่แล้วก็มาตัด ก็เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนนั้นไงคะ จะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ไส้ขอดแล้วมา
ไส้เอามาล้าง
ทำ
ล้างเสร็จแล้วก็ ล้างไส้ขมนี่แหละค่ะ ไส้หมูนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ลวก พอให้มัน ไม่ต้องให้มันสุกลวกพอมันขอดได้นะคะ แล้วเราก็มาขอดนะคะ นี่ค่ะ
เอามาทำอ่อมก็ได้ใช่ไหม
เสร็จแล้วพอเราก็ตุ๋นให้มันเปื่อย เราก็มาตัดตัดพอดีคำอะค่ะ ที่เป็นขอดๆอะค่ะ จะทำ ต้มแซ่บต้มแซ่บไส้ขอดก็ได้นะคะ จะทำ อ่อมไส้ขอดก็ได้ค่ะ
อ่อมเพี้ยไส้ขอดก็ได้
ใช่เรียกเขาเรียกว่า ภาษาอีสานเขาบอกว่าอูใส่ขอด
อู อืม
ภาษาอีสานจะบอกว่าอูไส้ขอดนะคะ
อูอูอู
นี่ค่ะหนึ่งเส้นเสร็จละ
ทำไปเรื่อยๆ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ควักออกมาเรียบร้อยแล้ว ไส้ขมนั่นแหละค่ะ
ไส้ใหญ่
ไม่ไม่ใช่ไส้ใหญ่ไส้ขม
ไส้ขมคือเขาเรียกไส้อะไร
เขาเรียกเขาก็เรียกไส้ขมนะคะ ไส้ขมนะคะ นี่ไงไส้ เราล้างเรียบร้อย ไอ้กลับออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขอด
ปีนปีนภาษาอีสานปีนออกมาแล้วครับพี่น้อง
ภาษาไทยเขาบอกว่ากลับนะคะ เราก็ขอดไปเรื่อยๆค่ะ
ปีนใส่ออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ กว่าจะได้กินนะคะ
ใช้เวลาหลาย ชั่วโมง
เราติดเตาถ่านตั้งน้ำไว้รอแล้วค่ะขอดเสร็จแล้วก็ลงหม้อได้เลยค่ะ ไม่ได้ให้ดูตอนวิธีล้างนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ จะให้ดูวิธีล้างไส้
สั้นไปไหม ทำให้หมดให้จบทุกขั้นตอน ไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะ เราก็มาฝั่งนี้
มัดใส่พี่น้อง เอาใส่มามัดร่วมกันไว้เฮ็ดเป็นคอเป็นคอเป็นคอไว้ ระบาดก็เอามาเฮ็ดมันทั่วมันตุนสุกแล้วก็เอามาตัด ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นคอคอรอเอารอเอารอ ชิ้นไปชิ้นมันชิ้นละคำละคำละคำ
ต้มแซ่บก็ได้
แล้วก็เอาไปอูก็ได้อูใส่ใส่เพียขมๆ เฮ็ดแบบต้มแซ่บก็ได้พี่น้อง เฮ็ดแบบออมบางก็ได้
ทำยังไงก็ได้ตุ๋นให้มันเปื่อยก่อน
ตุนมันเปียๆพอให้มันหย่ำหย่ำให้มันหย่ำขาดพี่น้อง ถ้าคันบ่ตุนมันก็สิ เคี้ยวไม่ละเอียดเคี้ยวไม่ได้เพราะว่ามันเหนียว เราต้องตุนหน่อย
ก็ทำ
ใส่เตาถ่านตุน
ถามว่ายากไหมก็ยากนะถามว่ายากมากไหมก็ก็ไม่มากนะถามว่าง่ายไหมก็ก็โอเคอยู่นะคะ คนชอบทำอะค่ะ
อูไส้ขอด มัดไปเรื่อยๆมัดเป็นปมเป็นปมไปเรื่อยๆพี่น้อง จนมันสุดแต่ละทาง ทำไมต้องมัดกลางก่อนทำไมไม่มัด
ทำไมต้องมัดกลางก่อนใช่ไหมมันจะได้ไม่ยาวไง
ใช่
เราก็มัดฝั่งนู้นฝั่งนี้ไงคะ เราก็ไล่ออกมาเรื่อยๆไงคะมันจะได้ไม่
ทำไมไม่มัดแต่หัวนี่ไป
ไม่
ไม่ได้เหรอ
มันก็ได้แต่ว่ามันจะได้ไม่ต้อง เวลาเราขยับเนี่ยมันจะต้องมันจะได้ไม่ไม่ไม่ยาวเกินไป เราจะได้ทำง่ายขึ้นไงคะ
อ๋อ พอเราเรามัดมันจะดึงยาก
ใช
อ๋อ
่
เราก็เลยแบ่งครึ่ง
มันก็แล้วแต่ถนัดนะคะ
แล้วแต่ถนัดใครถนัดมัน
แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะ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 ให้ดูวิธีล้างไส้
ต้องแช่ น้ำส้มน้ำเกลืออะไรไหม
ใช่
ต้องแช่ก่อนใช่ไหม
ไม่ได้แช่หรอก
ล้างล้างด้วยน้ำเกลือ
ล้างเลย ล้างน้ำเกลือน้ำส้มสายชูก็ได้
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูล้างเกลือ
มันจึงไม่เหม็นคาวเนาะ
ใช่ เสร็จแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆเราก็ลงไปลวกพอมันเหนียวเหนียวมันจะได้ไม่ลื่นถ้าเราไม่ลวกน้ำร้อนนะคะมันจะขดไม่ได้นะคะมันลื่นค่ะ จับมันก็ลื่น เราเอาไปลวกน้ำเดือดๆพอไม่ลง โอเค พี่น้อง
มัดไปเรื่อยๆเลยจ้า จะเบิ่งให้เบิ่งสี สี ทำไมมันเป็นปุ้งๆอย่างนั้นมันไม่ออกใช่ไหม
ก็มัน มันยังไม่ออกหมดไงเรารีดไม่หมดตอนแรกไง มันก็จะเป็นปุ้งๆอยู่เงี้ย ไงเห็นปะ
ดึงมาดึงมา
ดึงมันออก
ออกมา
มีความพยายามมากค่ะ ไม่จะกินอะไรอะค่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะคะเย็นนี้มีอะไรกันคะมีอะไรข้าวเย็นกับข้าวเย็นกันคะ
มาแชร์มาเม้นมาอะไรไว้นะครับพี่น้อง มาคุยกัน
ติชมได้นะคะ
ว่าทำแบบนี้มันถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็มาเม้นได้ครับก็มาติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เพื่อ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆลง จะได้เห็นก่อนเพื่อนครับพี่น้อง
เนี่ยมันก็ลื่นนะไม่ใช่ว่า มันก็ขอดยากอยู่นะ
มันขอดยากมัดยาก เพราะว่ามันสั้นแล้วมันก็มัดยาก
ใช่แต่ถ้าถ้ามันถ้าเราไม่ขอดมันปล่อยยาวมันก็จะยาวเกินไปมันก็ไม่สวย
มันไม่เป็นคำ
มันก็ลื่นนะเนี่ย
ทำมัน คำใครเป็นคำเป็นคำเคี้ยวกรุบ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 
อืม
ใส่ออมใส่ดีขมๆก็แซ่บพี่น้อง ออมแบบออมบาง หรือสิอูแบบอูเพีย อูขี้เพียก็ได้ แซ่บคือกันพี่น้อง
อร่อยไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยอร่อยมาก
ล้างน้ำเกลือ
ส้มสายชู
แล้วก็น้ำส้มสายชูล้างลงไป มันก็สิเฮ็ดให้บ่เหม็นคาว
ต้มน้ำเดือด
ใส่หมูใส่หมู ไส้ขมเรียกไส้ขม
ไส้ขมค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไส้อ่อนนะคะไส้ขม
ไม่ใช่ไส้อ่อนไส้ใหญ่มันนะ
ไม่ใช่ไส้ใหญ่ด้วย
ไส้ใหญ่ ไม่ใช่ไส้ใหญ่ด้วย
ใช่ไส้อ่อนไส้ขมนี่แหละ
มาแชร์มาเม้นกันนะครับพี่น้องว่า เป็นยังไงบ้างติชมกันได้
ตอนมันยาวๆทำง่ายอยู่
ไปแล้วครับพี่น้องกจิมาให้เบิ้งขั้นตอน
เดี๋ยวจะให้ดูตอน
เอาลงไป
ตอนลงหม้อ
ตุ๋นเอาไปลงไปตุ๋นก่อน
ใช่ให้ตอนดูตอนลงหม้อและตอนเอาขึ้นมาและตอนมาปรุงเป็นอาหาร
อ่า ครับผมแล้วก็ อืม บายบายพี่น้อง
จะให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ
บายบายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณนะคะ